สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ พาตลาดคอนโดปี หกหก กลับมาพีค ต่างชาติแห่ซื้อเป็นเซฟเฮาส์ จีนยังช็อปไม่แผ่ว ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ที่โรงแรม อโมนา แกรนด์ราชดำริ ในงานสัมมนาผ่ากลยุทธ์ธุรกิจ คอนโดมิเนียม ปี สองพันยี่สิบสาม จัดโดยสมาคมอาคารชุดไทย นายพีรพงษ์ จรูญเอก นายกสมาคมอาคารชุดไทย เปิดเผยว่า ภาพรวมตลาดอสังหาริมทรัพย์ในปี สองห้าหกหก จะขยายตัวตามการฟื้นตัวของทางเศรษฐกิจ ซึ่งจากการประเมินเศรษฐกิจจะเติบโตเฉลี่ย สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนตัวมองว่า จะโตถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยปีหน้าการเปิดประเทศจะมีผลให้นักท่องเที่ยวกลับมา ยี่สิบ ล้านคน ทำให้เกิดการจ้างงานเป็นจำนวนมากขึ้น ในภาคการท่องเที่ยวและการบริการเป็นปัจจัยสำคัญ ที่จะมาซื้อที่อยู่อาศัย โดยเฉพาะตลาดคอนโดมิเนียมมีแนวโน้มเจริญเติบโตขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เนื่องจากภาพรวมเศรษฐกิจฟื้นตัวสูงสุดในรอบ สี่ ปี จากหลายปัจจัย อาทิเช่น การคลี่คลายของสถานการณ์โควิด สิบเก้า การฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวและบริการ การเดินทางมาลงทุนและท่องเที่ยวของต่างชาติ จากการเปิดประเทศทั่วโลก ส่งผลให้ภาพรวมกำลังซื้อผู้บริโภคต่อตลาดอสังหาตลอดจนคอนโดกลับมาเติบโตในทุก segment โดยเฉพาะราคา สองถึงสาม ล้านบาทจะมาแรงในปีหน้า ทั้งในกรุงเทพ ชานเมืองและหัวเมืองใหญ่ และเมืองท่องเที่ยวเช่น เชียงใหม่ ภูเก็ต หัวหิน พัทยา และตอนนี้เริ่มเห็นชาวยุโรปมาซื้อคอนโดมากขึ้น ส่วนจีนหลังเปิดประเทศจะเป็นปัจจัยบวกต่อตลาดในไตรมาสที่ สองทับสองห้าหกหก ส่วนการปรับขึ้นของอัตราดอกเบี้ยอาจจะกระทบการพัฒนาโครงการระดับหนึ่ง ซึ่งต้นทุนจากอัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ หากสามารถบริหารจัดการได้ดี ราคาอสังหาอาจจะ ไม่ต้องปรับราคาขึ้นก็ได้ ส่วนการผ่อนคลายมาตรการ แอล ที วี ที่ยังคงอยู่ถึงสิ้นปี สองห้าหกห้า จะส่งผลต่อบ้านหลังที่สอง หลังที่สาม รวมถึงบ้านราคาเกิน สิบ ล้านบาท ทั้งนี้แม้จะหมด แอล ที วี ในปีหน้า ยังมีปัจจัยบวกอื่นมากลบ ไม่น่าจะเป็นอุปสรรคทำให้อสังหามีปัญหามากนัก โดยมองว่าการขายและการโอนกรรมสิทธิ์จะกลับมาใกล้เคียงก่อนโควิด นายพีรพงศ์กล่าว นางสุพินมีชูชีพ ประธานกรรมการบริหารบริษัท โจแลงลาซานประเทศไทยจำกัด กล่าวถึงแนวโน้มตลาดคอนโดมิเนียมกับลูกค้าต่างชาติว่า ตลาดคอนโดมิเนียมก่อนโควิดมี oversupply ผู้ประกอบการเริ่มแตะเบรก หันไปพัฒนา segment อื่นเช่น retail เพื่อกระจายความเสี่ยงรายได้ มาถึงปี หกห้า ซัพพลายเริ่มมากขึ้นอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น ยูนิต คาดปี สองห้าหกแปด อยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นหกพัน ยูนิต เพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่เป็นตลาดระดับกลางล่าง และอยู่ในทำเล ซี บี ดี ส่วนการซื้อ เป็นเพื่อลงทุน ขณะที่ซื้อเก็งกำไรตลาดวายไปตั้งแต่มีโควิด ยอดโอนคอนโด แปด เดือนอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน ยูนิต มูลค่า หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาท ในนี้มีต่างชาติซื้อ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าพันแปดร้อย ยูนิต คิดเป็นมูลค่า สามหมื่น ล้านบาท หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยชาวจีนซื้อมากสุด ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ ห้า ล้านต่อยูนิต ซึ่ง ในไตรมาส สาม ที่ผ่านมาคิดเป็นมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท รองลงมามีชาวอเมริกา ฝรั่งเศส อังกฤษ เมียนมา จะซื้อ จำนวนยูนิตน้อยกว่าจีน แต่ราคาสูงกว่าเช่นเมียนมา กัมพูชา ซื้อราคาต่อยูนิตมากกว่า สิบห้า ล้านบาท ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องเจาะลูกค้าจีนอย่างเดียว เป็นชนชาติอื่นก็ได้ เพราะตลาดคอนโดในไทยนั้นยังน่าสนใจสำหรับชาวต่างชาติ โดยเฉพาะห้องขนาดใหญ่ที่ต่างชาติให้ความสนใจมาก นางสุพินกล่าว ความคืบหน้า นายกปลื้ม ยอดนักท่องเที่ยวในประเทศถึงสิ้นเดือนตุลาคม หกห้า พุ่งแตะ สองร้อย ล้านคน นายกปลื้มไทยเที่ยวไทยมากขึ้น ยอดนักท่องเที่ยวในประเทศถึงสิ้นเดือนตุลาคม หกห้า พุ่งแตะ สองร้อย ล้านคน นายกปลื้มไทยเที่ยวไทยมากขึ้น โฆษกรัฐบาลเผย ยอดนักท่องเที่ยวในประเทศถึงสิ้นเดือนตุลาคม หกห้า พุ่งแตะ สองร้อย ล้านคน ช่วยอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในประเทศกลับมาคึกคักอีกครั้ง ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายอนุชาบุรพชัยศรี รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม รับทราบข้อมูล และยินดีที่ตัวเลขนักท่องเที่ยวไทยเที่ยวในประเทศ ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงสิ้นเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีคนไทยเที่ยวประเทศไทยมากถึง สองร้อย ล้าน ขณะที่ตัวเลขก่อนโควิด สิบเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คนไทยเที่ยวไทยอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสอง ล้านครั้ง จากเดิมที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือททท.ตั้งเป้า คนไทยเที่ยวไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไว้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านครั้ง โดยททท.นั้น เตรียมทบทวนเป้าหมายนักท่องเที่ยวไทยเที่ยวในประเทศใหม่ เพราะคาดว่าตัวเลขจะสูงกว่าช่วงก่อนโควิด ขณะที่รายได้ของตลาดไทยเที่ยวไทย ททท.คาดว่าจะแตะ แปดแสนล้านบาท จากเดิมตั้งไว้ หกจุดห้าหก แสนล้านบาท เนื่องจากคนไทยมีความต้องการการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศมากขึ้น โดยเฉพาะการเดินทางเที่ยวแบบครอบครัวและ การประชุมสัมมนา นายกรัฐมนตรียินดีที่ประชาชนไทยให้ความสนใจท่องเที่ยวภายในประเทศมากขึ้น และเป็นกลไกสำคัญที่ช่วยให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวภายในประเทศฝ่าวิกฤตจากช่วงโควิดกลับมาคึกคักอีกครั้ง ในขณะที่รัฐบาลโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ออกโครงการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศเช่น โครงการเราเที่ยวด้วยกัน โครงการเที่ยวเมืองไทยให้หายคิดถึงเป็นต้น ไว้แล้วก่อนหน้านี้ทั้งนี้เชื่อว่าในปี สองห้าหกหก หากประชาชนไทยยังคงท่องเที่ยวภายในประเทศเหมือนเช่นปีนี้ผนวกกับการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติตลอดทั้งปีจะทำให้ภาคการท่องเที่ยวในประเทศไทยกลับมาสดใสยิ่งกว่าก่อนช่วงโควิดอย่างแน่นอน นายอนุชากล่าวความคืบหน้าล่าสุด เรตติ้งบิ๊กตู่พุ่ง ชูผลงานกระตุ้นเรตติ้งบิ๊กตู่ ธนกรมั่นใจความนิยมบิ๊กตู่พุ่งอย่างต่อเนื่อง ยกโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่วยดูแลผู้มีรายได้น้อยอย่างต่อเนื่อง เน้นการใช้เงินงบประมาณตรงกลุ่มเป้าหมายไม่รั่วไหล เป็นผลงานจับต้องได้ เน้นทำมากกว่าพูด ติงฝ่ายค้านวางการเมืองลงบ้าง อย่ารอถึงวันที่ประชาชนลงโทษ แล้วมานั่งเสียใจทีหลัง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายธนกรวังบุญคงชนะ สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐกล่าวว่า ขอขอบคุณรัฐบาลโดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ให้ความสำคัญในการดูแลประชาชนผู้มีรายได้น้อยให้เข้าถึงสวัสดิการแห่งรัฐอย่างทั่วถึงอย่างต่อเนื่อง โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งผู้ลงทะเบียนสามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนได้ผ่านทางเว็บไซต์ ทั้งนี้ตั้งแต่ ห้า กันยายน ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีประชากรลงทะเบียนทั้งสิ้น ยี่สิบสองล้านสองแสนเก้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ราย มีผู้ลงทะเบียนที่มีสถานะแสดงข้อความว่ากระทรวงการคลังได้รับข้อมูลจากการลงทะเบียนของท่านครบถ้วนแล้วจำนวน ยี่สิบเอ็ด ล้านราย ผ่านการตรวจสอบข้อมูลกับ กรมการปกครองมีจำนวน สิบเก้าล้านหกแสนสามหมื่นสามร้อยสี่สิบเจ็ด ราย คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดสี่ศูนย์ ของผู้ลงทะเบียนที่มีข้อมูลครบถ้วนแล้ว โดยกระทรวงการคลังจะประกาศผลและให้ยืนยันตัวตนในเดือนมกราคม สองห้าหกหก ซึ่งทำให้การใช้เงินงบประมาณได้ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย ที่ต้องการมากที่สุดไม่มีการรั่วไหล สำหรับจำนวนผู้ลงทะเบียนในครั้งนี้ที่มีจำนวน ยี่สิบ สองจุดสองศูนย์ ล้านคนนั้น เพราะยังมีประชากรที่มีรายได้น้อย กลุ่มเปราะบาง กลุ่มผู้ป่วยติดเตียง กลุ่มที่ถูกเคยถูกละเลยต่างๆ จำนวนมากสามารถเข้าถึงโครงการและมาตรการของรัฐบาลได้มากขึ้น รวมทั้งผู้ที่ประสบปัญหาจากวิกฤตโควิด สิบเก้า วิกฤตเศรษฐกิจ ไม่มีงานทำก็สามารถลงทะเบียนได้ จึงส่งผลให้จำนวนผู้ลงทะเบียนเพิ่มมากขึ้น ซึ่งยังเป็นเพียงตัวเลขผู้มีสิทธิ์และสนใจจะมาลงทะเบียน หลังจากนี้ยังต้องรอให้กระทรวงการคลังตรวจสอบและประกาศจำนวนผู้ได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง ทั้งนี้โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นการเข้ามาประคับประคองลดภาระค่าใช้จ่ายครัวเรือน ค่าน้ำค่าไฟ ค่าแก๊สหุงต้ม ค่าเดินทาง ค่าอาหาร และสินค้าจำเป็น เพื่อช่วยผู้มีรายได้น้อย กลุ่มเปราะบาง ให้ได้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ รวมถึงช่วยเยียวยาทั้งเศรษฐกิจและสังคม ตามแนวทางของท่านนายก ที่มุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาความยากจน ลดความเหลื่อมล้ำ และสร้างความเข้มแข็งให้กับระบบสวัสดิการพื้นฐานของรัฐ เชื่อว่าหลังจากมีการประกาศผลและให้ยืนยันตนในเดือนมกราคม สองห้าหกหก เพื่อประกาศให้ใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผ่านบัตรประชาชนได้ จะยิ่งทำให้ประชาชนเชื่อมั่นในตัวท่านนายกมากขึ้น เพราะเป็นผลงานที่จับต้องได้อย่างเป็นรูปธรรม เน้นช่วยเหลือประชาชนมากกว่าการโต้ทางการเมืองรายวัน ซึ่งหากฝ่ายค้านรู้จักวางการเมืองลงบ้าง หันมาสนใจความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนด้วยการลงมือทำมากกว่าการวิพากษ์วิจารณ์รายวัน เชื่อว่าประเทศไทยจะขับเคลื่อนไปได้ไกลกว่านี้ อย่ารอจนถึงวันที่ประชาชนลงโทษผ่านผลการเลือกตั้ง แล้วค่อยมานึกเสียใจทีหลัง นายธนกรกล่าว